พี่เจ้าขูดเบิ่งไปอันนี้ โอ้ บ่พอ 4 เมตรดอกนี่ ฮะ เจ้าขูดเบิ่งไปเฟืองท้าย พี่ เฟืองท้ายหยัง รอบใดเนี่ย โอ้ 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 อย่างไร อ่ะ มาลุ้นกันครับ เฟืองนี้จะเป็นเฟือง เป็นรถบัสนะนี่ คันนี้ข้อยขับมาบ่เนี่ย โอ้ มาขูดกันครับ มาลุ้นกัน ว่าจะเป็นเฟืองวิ่งหรือเฟืองบืน เป็นรถบัสเครื่อง 6BD 6BG เอาขูดแล้วตัวนี้ 8 8 โอ้ 838 ตัวนี้ขูดแล้ว นี่ครับ เฟือง 838 สวยๆ เลย เฟือง FBR ใส่กับหกสูบได้การเลยเนี่ย เครื่องตัวนี้ครับ สวยๆ เลย เนี่ย ผมวิ่งขับมากับมือครับ เครื่อง FBR ครับ ตำนาน เนี่ย เอาข้าง โอ้ ถังน้ำมัน เขาก็มีเครื่องม้วนวะ เครื่องม้วนดีแต่วะ นี่ อันนี้ยอย FBR เหมือนกันนะครับ ยอยกลาง อันนี้หน้าของฮีโน่นะนี่ F ฮีโน่ เครื่องมันตัดลงไปแล้วครับ คันนี้มาจากวังหมี คันหน้ากว้างนะเนี่ย คันหน้า F เหมือนกันนะ ไปหาคันหน้ากว้าง นี่เป็นคอนั่นด้วยนะ คอตรงนี้ เออ ฮะ เอาซุ่มยังเนี่ย มันเสียนะเนี่ยพี่ ตู้ไปจอออก มาเร่งน้ำเหลือง พวงมาลัยฮีโน่ อีกเจ้าหนึ่งก็ตัด หัวยาวครับ